ครับผม ประมาณนั้นนะ
โอ้ยไม่ซื้อรถเร็ว
แล้วอะไรครับ
รถ จี ที บี
เอ้า ของคุณเหรอ
เร็วไปซื้อเร็ว
ไม่ซื้อผมจะซื้อแล้วนะ
ไปซื้อเร็วเร็วเร็ว
ไม่ซื้อผมจะซื้อแล้วนะ
ฮะ
เร็ว
ไอ้เชี่ยอันนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีเซอร์ไพรส์ว่ะ เขากี่เดือนแล้วเนี่ย
ปะ หนึ่งเดือนนานปะ
หนึ่งเดือน
เออ
มีในจังหวะหนึ่งไอ้แดงพัทวาจากับไอ้เขียวเรื่องผู้หญิงจึงต้องเตือนว่าใครของจริง
จำวันวันนี้ไม่ได้วันเดียวไอ้สัตว์วันนั้นกูเหนื่อยหรือเปล่าวันนั้นมันเครียดหรือเปล่าช่วงนั้นมันมีเรื่องเครียดอะไรหรือเปล่า ไปเลย คือแบบผมแบบไม่เอาอะ เขาก็คงจะต้องหาคนที่จำเก่งๆแล้วแหละถ้างั้นเออ ถ้าเป็นผม อย่างว่าคนเราไม่เหมือนกัน แต่ผมเห็นด้วยกับคำว่า ถ้าจำได้จะดียังไงซะถ้าเราจำได้ยังไงเขาก็รู้สึกดีอยู่แล้ว เพราะมัน ผมว่าทุกคนรู้สึกดีหมดแหละเวลาที่เราจำเรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆของคนอื่นได้อะ จำว่าแบบชอบกินอะไรจำว่าแบบว่าปกติมาร้านนี้ชอบสั่งอะไร จำได้ว่า เขาชอบเลขอะไรจำได้ว่าถ้าเขามาแบบนี้แบบนี้เขาจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย คือพอมันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอะถ้าเกิดเราจำได้อะมันจะมีแต่ความ happy อย่างเดียวเลยเพราะด้วยความที่มันเป็นสิ่งที่มันไม่น่าจะจำได้แล้วเราไปจำได้อะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ยเขาจำได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ย เออเขาจำได้ไงวะเฮ้ยเขาจำได้ไงไอ้เรื่องอะไรน้อยๆอย่างงี้จำได้ไงอะไรอย่างเงี้ยประมาณ อันนี้เห็นด้วย แต่ถ้าจำไม่ได้แล้วแบบ รู้สึกว่าเป็นเป็นคนไม่สำคัญอันเนี้ยโอ้โหก็หนักอยู่ เพราะเรื่องบางเรื่องมันก็นะประมาณนั้น ประมาณนั้นแหละ ถ้าเรื่องแบบเออเนี่ยเห็นด้วย โอ้แต่จะว่าเรื่องความรักแม่งพูดยากถูกปะล่ะ คือเราไม่มีทางรู้เลยว่าแบบว่าสิ่งที่เราคิดอะมันถูกหรือเปล่าหรือเขาจะคิดยังไงหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยหรือเราก็ไม่มีทางรู้เลยว่าสิ่งที่คุณคิดหรือสิ่งที่คนอื่นคิดหรือสิ่งที่เขาคิดหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณรู้ได้ไงว่าความรักที่คุณคิดหรือที่คุณคิดว่ามันสวยงามของคุณอะมันคือ มันคือสิ่งที่ถูกต้องอะเข้าใจปะ อะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วคือแม่งไม่มีใครรู้เลยว่าแม่งคือสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่า ถูกปะล่ะ เพราะความรักแม่งไม่มีรูปแบบหรอกไอ้เหี้ยคือถ้าเกิดสมมุติแบบ อะไรประมาณนั้นอะเข้าใจใช่ คือความรักแม่งไม่ได้มีว่าแบบไอ้เชี่ยต้องทำอย่างนี้
เออคุณครับ
ถึงจะเรียกว่าแบบจบหลักสูตรอะไรเงี้ยครับ
ได้ตั้งขายรถไว้ปะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อ๋อโอเค
ครับผม ประมาณนั้นนะ
โอ้ยไปซื้อรถเร็ว
แล้วอะไรครับ
รถ จี ที บี
เอ้า ของคุณเหรอ
เร็วไปซื้อเร็ว
ไม่ซื้อผมจะซื้อแล้วนะ
ไปซื้อเร็วเร็วเร็ว
ไม่ซื้อผมจะซื้อแล้วนะ
ฮะ
เร็ว
อะไร
ไปซื้อไปซื้อก่อน
ให้ผมซื้อ คืออะไร
เออไปซื้อ เร็ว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 เดี๋ยวมีคนมาซื้อ
เอาดี
ไปซื้อ
เอาดีมันแพงนะเว้ย
ซื้อดิเฮ้ย
เอาเอา ไอ้เชี่ยเอาดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีเซอร์ไพรส์ว่ะ เขากี่เดือนแล้วเนี่ย
ปะ หนึ่งเดือนนานปะ
หนึ่งเดือน
เออ
โอเคสองเดือนขนาดไหนวะเนี่ย
ไปคุณไปเร็ว
เอาดี
อะไรไปแต่งรถเราไปอยากได้ไม่ใช่หรอ
เอาเอามาจากไหนเอามาจากไหนเอามาจากไหน
ไปแต่งรถกัน
เอามาจากไหนเอามาจากไหน
อะไร
เอามาจากไหน
ไปไปแต่งรถเร็ว
เอามาจากไหน
ไปแต่งรถไปแต่งรถ
เอามาจากไหน
ไปแต่งรถ
ไม่เอามาจากไหน
ไปแต่งรถ
มันสองล้านนะเว้ยไม่ใช่เหรอ มันสองล้านเลยนะ สองล้านไม่ใช่เหรอ สองล้านเลยนะ ปะ หรือว่ามันเท่าไหร่วะ หรือว่าล้านหนึ่งหรืออะไรวะ อ๋อคือซื้อเพียวๆหนึ่งจุดหนึ่งเอ็มรวมแต่งรวมอะไรก็สองล้านเหรอ คือคุณเพิ่งกดมาเลยเหรอ
ฮะ
เพิ่งกดมาจากร้านเหรอ
เออ
มันเท่าไหร่นะ
ฮะ
ล้านหนึ่งเหรอล้านล้านล้านหนึ่งจุดหนึ่งเหรอ
ล้านหนึ่ง แสนห้าหมื่น
เอาดี
อืม
ๆแล้วเอาเงินมาจากไหน
ไปดิไปแต่งเร็ว
ไม่ค่อยมีเงินไม่ใช่เหรอ คุณมันแพงมากเลยนะเว้ย
อย่าถามเยอะอย่าถามเยอะ
เชี่ยล้านหนึ่งนะ อ๋อไม่ไม่ไม่ซ่อมนะครับ เขาเป็นบ้าเหรอ ไอ้เชี่ย เอา เอ้ย
เอ้ย
เจ๋ย เดินวนก่อน ขอบคุณนะครับ หนึ่งล้านนะน่ะ
อะไร
แล้วมีเงินปะเนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่ต้องถามได้ไหม
รถคุณยังไม่มีเลย
อะไรก็มีสองคันเนี่ยไงฟูเรียแล้วก็ ที ทีบี
เอาก็ใช่ไงแล้วคุณไม่
อ่ะ
ก็ก็ใช่ไงแล้วคุณจะเบิกยังไงเอาถ้าผมไม่อยู่คุณจะเบิกยังไง
อืมช่างมันช่างมัน อย่าพูดเยอะ
เจ็บคอเหรอ
อืม
เออ เออ
อะไร ก็เห็นว่าอยากได้มาก ที ที บี ไม่ใช่หรอ
ก็ก็อยากได้ก็อยากได้ อยากได้อยากได้
แล้ว
นะสตันอยู่สตันอยู่เป็นสตันอยู่
อืม
นะกอดก่อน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 ใกล้เขิน
อะไรกอดอะไร
ก่อนก่อน อ่ะกอดไม่ได้เหรอ กอดไม่ได้เลย
กอดได้
ขอบคุณครับ เฉียเอ้ย แม่ เอาดิคนคนไปแต่งเปล่า
ไอ้แต่งเลย
หมายหมายถึงแต่งรถเหรอ
อะไร
เอาเดี๋ยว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  ไปดีกว่าไปดีกว่าครับไปไปแต่งรถไปแต่งรถกันข้างในข้างใน ไป
ไปดิปะ
ไปเปล่าไปเรียบร้อยช่างหมดอู่ว่าไง
ไม่หมด
เมคานิกสอง มันจะกดตังค์เดี๋ยวให้กดแล้วกัน อ๋อแล้วไม่ไปด้วยนะเว้ยดูดิ
เฮ้ย ชนพังเลยเหรอ กูเราขอโทษเอาเงิน <laughs> อ๋อรถรถจะพังอยู่แล้วใช่ปะ
เราได้กด shouting ทำไมอ่ะงงนะเว้ย โอเคโอเค
ไม่รู้ว่ารอเหมือนกัน
เปิด shouting ด้วยนะเว้ย
ชื่อกะเพราครับ หลัง
เปิด shouting
เอ้ย <laughs> เออเออไม่มีอ่ะชื่อชื่อหลังเฉยๆเหรอ มีมีนามสกุลไหม นามสกุลอะไร โอเค หลังอย่างเดียวแหละ
มามามานี่มานี่มา ทันเดอร์ทันเดอร์ทันเดอร์
ทันเดอร์ Feel the
ไม่อ่ะ
อ่ารอในห้อง
thunder ทำไรอ่ะทันเดอร์
อะไรพาคนมาแต่งรถ
เฮ้ยแต่งรถอีกแล้วเหรอคุณเสียภูเขา
ครับครับ
เอาก็ต้องเสียดิ
คันไหนอะครับ เสียภูเขาเจ็ดสิบครับ
มีคนมีมีคนมีคนเซอร์ไพรส์ผมมาดิ
ทำไมอ่ะสะพายยังไงอ่ะ
เนี่ยเขาซื้อ จี ที บี ให้ผมเนี่ย
เฮ้ย เกินไปคุณ
คุณก็เกินไป
เกินไป
ทำไมทำไม
โอ้โหของจริง แล้วว่าคันนั้นขายไปแล้วเหรอฟูเรีย
อ่าไม่ได้ขาย
ไม่ขายไม่ขาย
อุ้ย สองคันเลยว่ะ
แล้วเดี๋ยวเนี่ยแต่งรถไอ้ จี ที บี มาปุ๊บขายฟูเรียกำไร <laughs> ยอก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 พูดเล่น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 ครับพูดเล่นครับทุกที ก็คือช่างหมดแล้วคุณไม่
อะไร รอก่อนไง
จำได้ด้วยเหรอหนึ่งเดือน
จำได้นี่
โอ้ย
โอ้ยขอโทษหันหน้าไปทางอื่นก่อน
คืออะไรเนี่ย อ๋อโอเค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  อันหน้าไปทางอื่นทำไม
ขอปรับภาพ ขอปรับภาพแป๊บนึง
โอเคโอเคโอเค แต่งเสร็จก่อนอุ๊ยเออดี
อุ๊ย อ้า
แต่งแต่งรถเสร็จก่อนแล้วกันเอาจริงๆคันนี้ให้เขาดีกว่า แต่ว่าโอ้ยแต่เป็น feel แบบ ก็เขาซื้อมาให้ผมไงแล้วเขาจะเอาไหมล่ะ เขาก็คงไม่เอาไม่เอาอีกอะ รั่วว่ะ อย่าโหลด จี ที บี โอเคโอเค จี ที บี มีอะไรต้องทำบ้างไหมอย่าโหลด ไอ้เชี่ยเอ้ยเขาอยากได้อะไรวะโอคิดก่อนดิ ที่ผมคิดออกที่เขาอยากได้ก็มีแต่สนับเวลสองอะ สนับเวลสองอย่างเดียวที่คุณนึกออกอะ